สวัสดีครับคุณผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนามาติดตามรับฟังข่าวประชาสัมพันธ์จากนักรบสีน้ำเงินครับ กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยพลตรีประวันบุญบันดาลผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาผู้อำนวยการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยสำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาและผู้บังคับศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยขึ้นตรงสำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาดำเนินการตรวจความพร้อมชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วของหน่วยประกอบด้วยการตรวจกำลังพลยานพาหนะเครื่องมืออุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเพื่อเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือประชาชนหากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินหรือภัยพิบัติในพื้นที่รับผิดชอบและพื้นที่ใกล้เคียงโดยได้เน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่มีความพร้อมในทุกด้านโดยเฉพาะการปฏิบัติการในพื้นที่ที่อาจได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักและน้ำท่วมฉับพลันเพื่อให้สามารถเข้าช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงทีและมีประสิทธิภาพสูงสุดณเขตที่ตั้งของแต่ละหน่วยนี่คือภารกิจของนักรบสีน้ำเงินในการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนจบข่าวอับดุลการีหะสนิอ่าน